สวัสดีนะทุกคน สวัสดี EP 3จากตัวการ์ตูนมาเวลถือกำเนิดมาในฐานะตัวร้ายแล้วก็ถูกยกเครื่องใหม่กลายเป็นซูเปอร์ฮีโร่สายฮาจอมป่วน ขวัญใจนักอ่านหลายๆคน แล้ววันนี้เขาก็กลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ยอดนิยมบนจอที่สร้างปรากฏการณ์ใหม่ๆ มากมาย และน่าจะมาสานต่อตำนานบนจอไปอีกยาวนาน วันนี้เดดพูลกลับมาอีกครั้งพร้อมกับการเปิดตัวเคเบิล คู่หูคู่ซี้ตลอดกาลของเขา แต่ก่อนที่จะไปฮาและมันกับเดดพูลย้อนมาอ่านเรื่องราวของเขาเพื่อทำความรู้จักซูเปอร์ฮีโร่จอมป่วนตัวนี้ให้มากขึ้น ย้อนอดีตเดดพูลจากคาแรคเตอร์ที่เกือบถูกยกเลิกสู่ซูเปอร์ฮีโร่พันธุ์ใหม่สายรั่ว เดดพูลถือกำเนิดขึ้นในปี 1991 โดยศิลปินร็อบ ไรเฟล เขาสร้างสรรค์ภาพลักษณ์และความสามารถของเดดพูลให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีความคล่องตัวสูง และส่งรายละเอียดของเขาไปยังนักเขียนฟาเบียน หลังจากฟาเบียนนั่งอ่านรายละเอียดร็อบเขียนมาก็เลยถามร็อบกลับไป นี่แกก๊อปปี้เดสโตกมาหรือไง ร็อบในฐานะแฟนตัวยงของซีรีส์ทีนไททันถือว่านั่นเป็นคำชมจากฟาเบียน ซ้ำยังตั้งชื่อร่างมนุษย์ของเดดพูลว่าเวดวิลสันอีกด้วย ตามชื่อสเลดวิลสันชื่อจริงของเดสโตก แล้วเดดพูลก็ได้ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังการ์ตูน New Mutant 98 เขาถูกจ้างโดยทอริเวอร์ให้ไปสังหารเคเบิลและพรรคพวกผลสุดท้ายคือร่างของเดดพูลที่ถูกส่งกลับมาพร้อมกับมีดปักอยู่กลางหลัง เดดพูลในยุคแรกนั้นดูเคร่งเครียดมาก ช่างคิดช่างใคร่ครวญแล้วก็มีศัตรูมากมายกว่าทุกวันนี้ แล้วการเคลื่อนไหวของเขาดูละม้ายคล้ายสไปเดอร์แมนอยู่มาก จนกระทั่งการมาของโจเคลลี่ถูกจ้างให้มาขัดเกลาภาพลักษณ์ของเดดพูลเสียใหม่ และรับผิดชอบเรื่องราวของเดดพูลนับจากนั้น โจก็ปรับเปลี่ยนเดดพูลจากเดิมที่เป็นวายร้ายตัวหนึ่งของมาเวลให้กลายมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่พร้อมมากับความกวนบาทา และเป็นซีรีส์ที่เน้นความตลกขบขันที่เราคุ้นเคยอย่างทุกวันนี้ ซีรีส์เปิดตัวของเดดพูลปี 1997 กลายเป็นแม่แบบที่นักเขียนเดดพูลยุคต่อมาต้องยึดถือรูปแบบเอาไว้ มุกตลกเสียดสีต่างๆ นานาที่ถูกปล่อยออกมาในตัวเดดพูลล้วนเป็นอารมณ์ส่วนตัวของโจล้วนๆ ที่เขารู้สึกหงุดหงิดกับมาเวลแล้วมาขอระบายในการ์ตูนเดดพูลความหงุดหงิดของโจมาจากสถานะเดดพูลในวันนั้น เป็นซีรีส์ที่ไม่ประสบความสำเร็จ มีคนอ่านน้อยมากๆทุกๆ 3 เล่มของเดดพูลที่ถูกตีพิมพ์ออกไป ผมจะได้รับจดหมายกลับมาเตือนจากทางผู้บริหารว่ามีแนวโน้มจะ cancel และนั่นจึงเป็นสาเหตุให้เรื่องราวของเดดพูลดูไร้ทิศทางมีการเกริ่นนำหลายๆ เรื่องราวในเนื้อหา แล้วอยู่ๆก็เงียบหายไปโจได้อยู่กับเดดพูลจนถึงเล่ม 33 แล้วก็โดนย้ายไปทำเรื่องอื่นแทน แต่ช่วงท้ายเขาก็ได้กลับมาเขียนเรื่องเดดพูลปะทะสไปเดอร์แมน เดดพูลผ่านนักเขียนผู้รับผิดชอบมากมาย แต่ละคนก็มักจะเขียนประวัติที่ไปที่มาของตัวเดดพูลเสริมเติมกันไป เราจึงไม่สามารถยืนยันที่มาที่แท้จริงของตัวเดดพูลได้อย่างชัดเจนนัก ถ้าเอาที่มาของตัวเดดพูลมาไล่เรียงไทม์ไลน์กัน น่าสับสนพอดูเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่มีประวัติชวนงงพอสมควร ผู้เขียนบางคนบอกว่าเดดพูลเป็นอดีตทหารที่ถูกไล่ออก บางคนบอกว่าเขาเป็นชาวแคนาเดียน แต่เวอร์ชั่นของเดดพูลที่ได้รับการยอมรับและยึดถือมากที่สุดคือเวอร์ชั่นของโจเคลลี่ มาดูพละกำลังและความสามารถของเดดพูลกัน ก่อนที่เวดวิลสันจะกลายมาเป็นมนุษย์กลายพันธุ์เขาคือนักฆ่ามือฉมังมีทักษะในการสังหารสูง แล้วอาชีพการงานของเขาก็มาถึงจุดจบเมื่อเขาตรวจพบมะเร็งที่ไร้หนทางรักษา เวดวิลสันยินยอมเป็นหนูทดลองให้กับโครงการ Weapon X ที่เขาได้รับการปลูกถ่ายความสามารถในการรักษาตัวเองแบบเดียวกับวูล์ฟเวอรีน และด้วยพลังการฟื้นฟูตัวนี้เองทำให้เซลล์มะเร็งของเวดวิลสันหายไปด้วย แต่เขาก็ต้องแลกมันมากับรอยแผลที่น่าเกลียดบนใบหน้าและร่างกาย เป็นสาเหตุที่เขาต้องสวมชุดเดดพูลแทบจะตลอดเวลา และเข้าร่วมทีม Weapon X หลังจากการฟื้นฟูตัวเองของเดดพูลนั้นพัฒนามาจากต้นแบบของวูล์ฟเวอรีนทำให้พลังฟื้นฟูของเดดพูลวันนั้นมีประสิทธิภาพเหนือกว่าของวูล์ฟเวอรีนอยู่มาก ขนาดที่ว่ากันว่าถ้าฟันคอเดดพูลขาดเขาก็ยังไม่ตาย ถ้าเดดพูลตามหาหัวตัวเองเจอก็จะหยิบมาต่อได้ใหม่ เคยมีข้อมูลที่ได้รับการยืนยันว่าถ้าหัวของเดดพูลถูกทำลายไปแล้ว เขาก็ยังงอกออกมาใหม่ออกมาได้อีก และพลังฟื้นฟูนี่เองที่ทำให้เดดพูลกลายเป็นอมตะโดยสิ้นเชิง มีตอนหนึ่งที่ทีม X-Force เดินทางไปในอนาคต 800 ปีข้างหน้าก็ยังเจอเดดพูลมีชีวิตอยู่ในสภาพเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลง ระบบการฟื้นฟูตัวเองของเดดพูลนั้นควบคุมสิ่งที่เกิดด้วยจิตใจ ความรู้สึกของเดดพูลเอง นั่นหมายถึงเขาจะซ่อมแซมร่างกายแต่ละส่วนได้ตามใจนึก และระบบการฟื้นฟูร่างกายที่ยังส่งผลให้กับเขามีความแข็งแรงเหนือมนุษย์ และปฏิกิริยาที่ตอบรับรวดเร็วเคยมีบันทึกไว้ว่าเขามีปฏิกิริยาตอบรับที่รวดเร็วกว่านักกีฬาที่เก่งที่สุดในโลกเสียอีก อาวุธและอุปกรณ์ เดดพูลมีอาวุธเจ๋งๆเยอะ แต่เราก็คุ้นภาพลักษณ์ของเขาที่มาพร้อมกับดาบคาตานะคู่ที่พกไว้ข้างหลัง และปืนพกคู่เสียมากกว่า ซึ่งเราก็เห็นกันว่าเดดพูลเป็นนักดาบมือฉมังและมือปืนที่มีความแม่นยำอย่างจับวาง ที่เรายังไม่เห็นกันในหนังคือย่ามศักดิ์สิทธิ์ เดดพูลมักจะอธิษฐานอาวุธอะไรก็ได้จากย่ามนี้มักจะเป็นประโยชน์ในสถานการณ์คับขัน เดดพูลในการ์ตูนมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายร่าง teleport ซึ่งเขาจะพาตัวเองออกไปจากพื้นที่อันตรายได้เสมอ หรือบางทีก็พาตัวเองไปตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายก็มี นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการแปลงร่างเป็นใครก็ได้ ตลอดซีรีส์ของเดดพูลเขาแปลงร่างเป็นซูเปอร์ฮีโร่หลากหลายตัว บางทีก็แปลงเป็นคนธรรมดาไปมุงดูเหตุการณ์ทำเนียนๆไป เดดพูลยังมี Timeline Machine อีกด้วย วีรกรรมครั้งหนึ่งของเขาเคยเดินทางไปในอดีตแล้วไปตามล่าสังหารซูเปอร์ฮีโร่มาเวลหลายๆคนในตอนที่ยังไม่มีความสามารถพิเศษ เดดพูลเป็นการ์ตูนน้อยเรื่องที่รวมตัวละครสมทบน่าสนใจไว้มาก แค่ตัวเดดพูลเองก็เป็นคาแรคเตอร์ที่แปลกประหลาดจากเราซูเปอร์ฮีโร่ทั่วไปแล้ว แต่บรรดาเพื่อนสนิทมิตรสหายรอบตัวของเดดพูลก็ล้วนประหลาดทั้งนั้น อาทิ ฮัน หญิงแก่ตาบอดที่เป็นเพื่อนร่วมห้องของเวดวิลสัน ก็ทำหน้าที่เป็นตัวชงมุกหลายๆตอน ฮันเป็นตัวละครที่ปรากฏตัวมาตั้งแต่เดดพูลเล่มแรก อดีตของเธอยังเป็นปริศนามาก โจเคลลี่เคยบอกว่าฮันนี่แหละเป็นแบ็กวิโดว์คนแรก แล้วยังเป็นเพื่อนสนิทกับสตีฟโรเจอร์ด้วย ตั้งแต่ก่อนที่สตีฟจะถูกแช่แข็ง ป๊อปสมาชิกองค์กรไฮด้าที่ดันมาเป็นเพื่อนสนิทกับเดดพูลโผล่มาในฉบับการ์ตูนปี 2007 แล้วมาโผล่แวบๆในหนังภาคแรกไม่กี่วินาที ในฉากการต่อสู้เป็นลูกกระจอกตัวหนึ่งในแก๊งฝ่ายร้าย แล้วเดดพูลก็หยุดคุยด้วยแป๊บหนึ่งก่อนจะจัดการให้สลบไป แต่บทบาทเต็มๆคงปรากฏตัวในภาคต่อๆไป เดดพูลยังคงมีการรวมแก๊งที่โคตรบ้า เพราะสมาชิกแก๊งของเขาประกอบไปด้วย Lady Deadpool Kid Deadpool Dogpool และสุดท้ายคือ Hellpool หัวของเดดพูลที่กลายมาเป็นซอมบี้ในจักรวาลคู่ขนาน เป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่รวมเรื่องราวสุดประหลาดไว้มากมาย เชื่อว่าเอามาสร้างเป็นหนังได้อีก 10 ภาคแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวของเดดพูลในวันนี้หวังว่าจะชอบกันนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเราด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปกับช่อง God Eye ให้เสียงภาษาไทยโดยกุ๊กกุ๊กกู